รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ ร้อยเรื่องราววาไรตี้
สนับสนุนโดยสมบัติฟาร์มนครปฐมยาสีฟันสมุนไพรถั่วและกลิ่นปากสะอาดสดใสมั่นใจในทุกคำพูด
สวัสดีครับผมตลกเขาแพะถั่วแระเชิญยิ้มในรายการถั่วแระแวะไปไหน
สวัสดีครับ ผมสมบัติจะพาไปรวยครับ วันนี้ จะไปไหนพี่หนุ่ยจะพาไปไหน
มันจะพาไปไหนคุณก็ตามใจผมก็แล้วกันเพราะผมบอกแล้วไงว่ามันเป็นรายการถั่วแระแวะไปไหนมันก็เรื่องผมว่าแต่คุณจะแวะไปกับผมไหม ไปไม่ไป
ไปสิ
ไปผมบอกคุณเรื่องหนึ่งแล้วกันถืออะไรติดไม้ติดมือไปด้วย
เรื่องอะไร อะไรอะต้องถือไปทำไมก็เราจะพาไปรวยไม่ถือติดไม้ติดมือก็จะไปรวยได้ไงอะ
ไปกับผมก่อนไง
อ๋อลองไปดู
ไปกับผมแต่ผมบอกว่าคุณต้องแวะซื้ออะไรติดไม้ติดมือไปหน่อย เป็ดก็ได้ไก่ก็ได้
อ้าวเดี๋ยวลองไปดูกัน
นะต้องถือไปนะ
ครับถือไป
อ่ะ ถ้างั้นแวะไปกับถั่วแระเดี๋ยวนี้เลยครับไป
ครับไปเลยครับ
แหมคุณถั่วและแวะไปไหนสมชื่อจริงๆไม่ยอมบอกเฮียสมบัติพารวยซะด้วยว่าจะพาไปที่ไหนกันท่านผู้ชมครับที่แท้คุณถั่วและเชิญยิ้มหรือว่าถั่วและแวะไปไหนได้พาเฮียสมบัติพารวยมางานฉลองวันเกิดของเจ๊ตุ่นคนสวยภรรยาสุดที่รักของคุณถั่วและนี่เองที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ 6 มกราคมที่ผ่านมาก็มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาร่วมอวยพรในงานกันมากมายเดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศภายในงานนะครับว่ามีใครมากันบ้างครับ
วันนี้งานวันเกิดใคร
อ๋อความจริงไม่ได้เกิดผมหรอกครับวันเกิดภรรยาครับวันที่6แล้วก็ตรงกับวันเสาร์ด้วยเป็นวันอะไรที่เป็นสิริมงคลมากสำหรับวันนี้แล้วมาเช้านี้ก็ ไปร่วมบุญกันมาที่วัดชลประทานรังสฤษฎิ์นะครับก็ไปตักบาตรแล้วก็เลี้ยงพระ ทั้งวัดเลยพอเสร็จจากวัดชลประทานรังสิตก็นู่นเลยไปวัดใหญ่ อยู่ที่ ปทุมธานีนะครับ
ปวดหัวกับมึง มีนักการเมืองชื่นชอบไหมครับท่าน
มีครับ
ชอบใคร
ท่านอนุทิน
ชอบท่านอนุทิน อนุทินชอบอนุทิน
อนุทินครับ
มีเพลงเกี่ยวกับท่านอนุทินไหม
มีครับ
จัดมาหนึ่งเพลง
ค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาวเจิดจ้า กินกัญชาโชย
สุดยอด
ทั่วชีวิต
โอ้ ย
เขามาดู
ขอน้ำ
น้ำน้ำขอน้ำนะ น้ำน้ำ
น้ำ นี่ไง ไม่ขอแขกด้วยแล้วหยิบเลย
เฮ้ยโทรศัพท์เขาร่วง
ไอ้โฟว่าโทรศัพท์พังแล้ว เขาให้เขาดื่มพี่ปะโท
ทางเดียวกันแกล้งกันแกล้งกันหยอกกัน ดูครับ ไอ้ที่ยัดใส่ปากแล้วจะดึงออกมาเป็นอ๋อไม่ใช่
น้องนะน้องนะเดี๋ยวมาเป็นน้องนะ
ดู เตรียมตัวนับครับ
หนึ่งนกมานับหนึ่งนับสอง นับสามเป็นนกเป็นนกเป็นนกเลย เป็นนก
นี่ไง นกตอนเป็นดักแด้
ดักแม่
ท่านผู้ชมที่เคารพครับวันเกิดของเจตุ่นก็ผ่านไปเรามาติดตามชมกันต่อครับในวันที่ 13 มกราคมที่ผ่านมาคุณถั่วแระเชิญยิ้มก็ได้จัดงานครบรอบวันเกิดอายุ 71 ขวบที่โรงแรมริชมอนด์รัตนาธิเบศร์ก็มีเพื่อนฝูงในวงการศิลปินตลกพร้อมด้วยแขกผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้เกียรติมาอวยพรวันเกิดให้กับคุณถั่วแระเชิญยิ้มมากมายเลยทีเดียวครับเดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศภายในงานครับ
อ๋อเขาต้องอบเขาต้องอบเขาต้องอบอบก่อนอบก่อน เดี๋ยวก็ดูไข่จะสวยไหม
เป็ดหายแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เนี่ย ไอ้เหี้ยเนื้อใส่เป็ด คือจริงๆแล้วเนี่ยพอนี่ครอบปุ๊บเปิดมาจะต้องเป็นเป็ด แล้วดูดิไอ้หน่อยแม่งลืมว่าเป็ดใส่ แล้วพอสักพักนึงเดี๋ยวจะต้องเรียกเตี่ยเรียกเตี่ยมา
เฮ้ยเป็ดนี่มัน กลับชาติมาเกิดเปล่าวะ
เอาแล้วเข้าแล้วเข้าทาง เข้าแล้ว
มาแล้ว เฮ้ยพี่ถวยนะ มันเชื่องมากเลยมันเหมือนคุ้นเคยๆกับพี่ท่านนายปูให้ด้วยเอาเจ้า
ไอ้เตี่ยตายแล้ว
อะไรนะ
ไอ้เตี่ยเกิดมาเป็นเป็ด
เฮ้ย
จริง
จริงหรือเปล่า
ไม่เชื่อถามมาได้
มันพูดครับป่ะ
แม่งถามอะไรมันก็ตอบได้
จริงเหรอ
จริง
อย่าบีบตูดมันนะ
ไอ้เหี้ยนี่เขาไปดูมุกไหนมาเนี่ย มึงไปดูม้วนไหนมา
ไปดูม้วนไหนเนี่ยแต่ว่าห้ามบีบตูดแค่นั้นเอง
ไม่ได้บีบมันพูดได้จริงๆเตี่ยวะ
เอาเราถามสิ
ถามอะไรอ่ะ
ใช่เตี๋ยหรือเปล่า
เดี๋ยวว่าต้องอุ้มมันก่อน
ไม่ต้องอุ้มไม่ต้องอุ้มถามเลย
ไอ้เหี้ย ให้ว่าอุ้มมันก่อนดิ
ถึงอ่ะเตี่ย
เอา
อย่าเพิ่งร้อง
อย่าใส่ลงก็เป็ดอย่าใส่ลงก็เป็ด
ตบเปียเขาแล้ว
คืออยากตบพี่มังมาแหละแต่ระบายก็เป็น
ตบเปียเขาแล้ว
อย่าเพิ่งร้อง ถามอะไรถามอะไร
นี่ใช่เตี่ยกับชาติมาเกิดหรือเปล่า
อันนี้ไม่ตอบต้องมีคำว่าครับ
อ๋อ นี่ใช่เตี่ยมากับชาติมาเกิดหรือเปล่าครับ ฮะ
อ๋อเตี่ยพูดเตี่ยพูดได้
เฮ้ย เป็ดพูดได้เว้ย เฮ้ยไม่น่าเชื่อเลย ลองไม่ใช้แขนขวาดิเอาอย่างนี้ที่
ได้
นี่ เตี่ยจริงๆเหรอครับ
ไม่เตี่ยไม่พูด
ทรมานกูมาก
ถามดี
ถามดี
ไอ้มีคนถามไหมเนี่ยถามไหม
เวลาหมดแล้วครับ เราต้องร่ำลากันไปก่อน พบกันใหม่วันพฤหัสหน้า เวลา 4 โมงถึง 4 โมงครึ่งทางททบ 5 ดูว่าถั่วและจะพาไปแวะที่ไหน และเฮียสมบัติจะพาไปดูอาชีพอะไรที่เขาทำแล้วรวย ในสมบัติพารวย วันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขโชคดีสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยสมบัติฟาร์ม ฟาร์มเป็ดสดนครปฐมจำหน่ายเป็ดสดไก่สด และยังจำหน่ายหน้ากากหมู คอหมู ลิ้นหมู หางหมู หมูบด